ขณะที่กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนก็ออกแถลงการณ์พร้อมต่อต้านการปล้นอำนาจของประชาชนทุกรูปแบบค่ะ กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนออกแถลงการณ์ไม่ยอมรับอำนาจองค์กรอิสระทุกองค์กรและอำนาจเผด็จการทุกฝ่ายตลอดจนบุคลากรที่มาจากอำนาจเผด็จการคมช.หรือองค์กรที่มาจากการแต่งตั้งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนหากมีการปฏิวัติรัฐประหารปล้นอำนาจจากประชาชนหรืออำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยมิชอบก็จะเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศออกมาประกาศต่อต้านและไม่ยอมรับอำนาจนั้นๆทันที โดยจะประกาศเป็นการใช้อำนาจของประชาชนเองพร้อมจัดตั้งผู้นำประชาชนตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดหาผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนมาเป็นนายกและขยายพื้นที่ไปทุกจังหวัดเพื่อประกาศเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ผ่านการเลือกตั้งจากเสียงส่วนใหญ่เท่านั้นนอกจากนี้กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนยังมีเป้าหมายระดมมวลชนเข้าร่วมต่อต้านเผด็จการขับไล่ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระที่มาจากการแต่งตั้งจากอำนาจนอกระบบไม่ได้มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนด้วยค่ะ